สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่GearSnap ช่องที่จะพาคุณสัมผัสโลกของยนตรกรรมในมุมที่ลึกที่สุด ที่นี่เราไม่ได้รีวิวรถแบบแค่บอกสเปค แต่เราจะพาคุณเข้าไปอยู่ในอารมณ์ของคนขับจริงๆ ฟังเสียงเครื่องยนต์สัมผัสแรงสั่นของพวงมาลัย และรับรู้ถึงความสุขของผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างหลัง และวันนี้ผมยืนอยู่กับยักษ์ใหญ่ SUV อเมริกันตัวจริงหนึ่งในตำนานที่แฟนๆ รอคอยนี่คือ 2026 Chevrolet Tahoe รุ่นใหม่ล่าสุด ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น Tahoe รุ่นนี้มันทำให้ผมต้องยืนนิ่งอยู่นาน มันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือการแสดงพลังบนท้องถนน กระจังหน้าโครเมียมใหม่ขนาดใหญ่เต็มกรอบพร้อมเส้นไฟ LED ที่พาดเฉียงเหมือนดวงตาที่คอยจับจ้องทุกคนที่มอง ล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วที่มาพร้อมยาง All Season เส้นโตยิ่งทำให้ตัวรถดูบึกบึนราวกับพร้อมจะไปได้ทุกที่ เส้นสายรอบตัวถังถูกออกแบบให้คมชัดและสง่างามกว่าเดิม ข้างหลังไฟท้าย LED ทรง L-shape สว่างชัดในยามค่ำคืน และระบบฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ช่วยให้เปิดง่ายแม้มือเต็ม เมื่อเปิดประตูเข้ามาคุณจะรู้สึกเหมือนก้าวเข้ามาในเล้าระดับ 5 ดาว พื้นที่ภายในกว้างกว่าที่เคยเบาะนั่ง 3 แถวถูกจัดวางให้รองรับผู้โดยสารสูงสุด 7-8 คนโดยไม่รู้สึกอึดอัดวัสดุทุกจุดสัมผัสเป็นพรีเมียมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหนัง Nappa เย็บตะเข็บสวยงามคอนโซลกลาง และแผงประตูใช้วัสดุนุ่มมือ เบาะคู่หน้ามีฟังก์ชันระบายอากาศและฮีเตอร์ พวงมาลัยหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง หน้าจอกลาง OLED ขนาด 15.5 นิ้วเด่นอยู่กลางคอนโซลเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้ทันทีและรองรับระบบ Google Built-in สั่งงานด้วยเสียงได้สะดวกสำหรับคนขับมีจอมาตรวัดดิจิทัล 12.3 นิ้วและ Head Up Display ที่บอกข้อมูลครบถ้วนโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ผู้โดยสารแถวหลังได้จอแยกขนาด 12 นิ้ว 2 ฝั่งเชื่อมต่อ Wi-Fi และสตรีมมิ่งออนไลน์ได้ทุกเวลา ระบบเสียง Bose Center Point 14 ลำโพงรอบคันให้คุณดื่มด่ำไปกับเพลงโปรดแบบเต็มอารมณ์ แต่สิ่งที่ทำให้ Tahoe เป็น Tahoe จริง ๆ คือสมรรถนะเครื่องยนต์มีให้เลือกทั้งเบนซิน V8 ขนาด 6.2 ลิตร 430 แรงม้ากับแรงบิดมหาศาลและเครื่องยนต์ดีเซล Duramax 3.0 ลิตรที่ให้แรงบิดสูงถึง 910 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวลกว่าที่เคย ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเต็มระบบมีโหมดให้เลือกทั้ง Normal Sport Off-Road Town Hall และ Snow คุณสามารถขับไปได้ทุกสภาพถนนจริง ๆ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังขับ Tahoe บนถนนทางหลวงที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ผมกดคันเร่งเบาๆ เสียงเครื่องยนต์ V8 ดังทุ้มกระหึ่มอย่างมีพลังตัวรถพุ่งไปข้างหน้าแบบมั่นใจพวงมาลัยแม่นยำเกินคาดสำหรับรถที่มีน้ำหนักกว่า 2.5 ตันช่วงล่าง Air Ride Adaptive Suspension ปรับตัวตามสภาพถนนอัตโนมัติขับไปผ่านรอยต่อถนนหรือหลุมบ่อใหญ่ๆ ก็แทบไม่รู้สึกทุกคนที่นั่งอยู่ในรถยังคุยกันได้สบาย เมื่อขับขึ้นทางเขาชันผมลองเปลี่ยนไปใช้โหมดออฟโรดระบบขับเคลื่อน 4 ล้อปรับแรงบิดไปยังล้อที่มีแรงยึดเกาะมากที่สุด เสียงเครื่องยนต์คำรามชัดขึ้นราวกับกำลังบอกว่า สบายมาก Tahoe ค่อยๆไต่ขึ้นไปอย่างมั่นคงไม่มีการดิ้นหรือลื่นไถลให้เสียความมั่นใจ ช่วงล่าง Magnetic Ride Control ช่วยเก็บอาการโยนตัวในโค้งแคบๆได้ดีเกินคาด กลางคืนผมได้ลองขับบนถนนมืดสนิท ไฟหน้า LED Matrix ให้แสงสว่างกว้างและไกลเห็นทุกอย่างรอบตัวชัดเจนกล้องรอบคัน 360 องศา และระบบ Night Vision ช่วยเพิ่มความมั่นใจว่าผมจะเห็นคนหรือสัตว์ที่เดินข้ามถนนได้ทันเวลา Tahoe ให้ความรู้สึกปลอดภัยเหมือนคุณนั่งอยู่ในป้อมปราการที่เคลื่อนที่ได้ และถ้าพูดถึงการใช้งานจริง Tahoe สามารถลากจูงได้เกิน 3.8 ตันเหมาะกับคนที่มีเรือหรือแคมป์พ่วง ระบบ Trailer Assist ทำให้ต่อพ่วงได้ง่ายมากเหมือนเล่นเกม กล้องมุมมองพิเศษช่วยให้คุณเห็นมุมที่ปกติจะมองไม่เห็นเวลาลากจูง เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Ford Expedition และ GMC Yukon Tahoe จะให้ feeling ขับขี่ที่มั่นใจกว่า Expedition และมีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์กว่าของ Yukon ช่วงล่างนุ่มแต่นิ่งเครื่องยนต์ตอบสนองดีไม่แพ้ใคร และห้องโดยสารหรูหรากว้างขวางกว่า SUV หลายรุ่นในคลาสเดียวกัน สิ่งที่ผมชอบที่สุดใน Tahoe คือมันทำให้คนขับและผู้โดยสารรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน บนถนนทางไกลหลายร้อยกิโลเมตร ไม่มีใครบ่นเหนื่อยทุกคนเพลิดเพลินกับที่นั่งที่กว้างขวาง เสียงเพลงจาก Bose ที่ใสสะอาดและวิวสองข้างทาง Tahoe ไม่ใช่แค่พาคุณไปถึงจุดหมาย แต่มันทำให้ทุกนาทีของการเดินทางมีความหมาย นี่คือ 2026 Chevrolet Tahoe ยักษ์ใหญ่ SUV อเมริกันที่ครบที่สุดทั้งความหรู ความกว้างขวางสมรรถนะและเทคโนโลยีใครที่มองหารถครอบครัวที่ใช้ได้ทุกสถานการณ์ นั่งสบายทุกที่นั่งและมีพลังเหลือเฟือในการลุยทุกเส้นทาง Tahoe คือคำตอบที่คุณต้องลอง คุณคิดยังไงกับ Tahoe รุ่นใหม่นี้ ถ้ามันมาขายในไทยคุณคิดว่าควรมีราคาเท่าไหร่ถึงจะคุ้มที่สุด คอมเมนต์บอกกันด้านล่างเลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม GearSnap เพราะเรายังมีรถใหม่ๆอีกมากที่จะพาคุณไปสัมผัสแบบใกล้ชิดที่สุด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ